เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักใบชะพลูกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ บางคนอาจจะนำใบชะพลูมาทำอาหาร หรือบางคนอาจจะนำใบชะพลูไปเป็นเครื่องเคียงในการแกล้มน้ำพริกหรือเมี่ยง แต่นอกจากนี้เราสามารถนำใบชะพลูมาต้มดื่มได้แล้วยังมีประโยชน์อีกหลายด้านเลยค่ะ เดี๋ยวมาฟังประโยชน์ของเขากันนะคะ หนึ่งก็คือ น้ำต้มใบชะพลูช่วยขับเสมหะ เราสามารถทานก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นในปริมาณ 1 แก้วค่ะ สองนะคะก็คือเขาจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เพียงแค่เราดื่มก่อนอาหารในปริมาณครึ่งแก้วนะคะ 3 เวลาก็จะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ แต่ของทุกสิ่งนะคะ เมื่อมีประโยชน์ก็ต้องมีโทษใช่ไหมล่ะคะ หากว่าเรารับประทานใบชะพลูในปริมาณมาก แล้วก็ติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ ก็จะเกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์ได้นะคะ เช่น เวียนศีรษะ หรือว่าเป็นนิ่วในไตได้นะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ควรรับประทานแต่พอดีนะ อย่าทานเยอะเกินไป เพราะว่าเขามีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนละค่ะ บ๊ายบาย